เร็ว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  ไปไหนมานี่ โอ้ยสันดานนี่ เฮ้ยตามหา เออ โอ้โหเห่าเห่าเล่นน้ำเห่าอ่ะ เห่าจัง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  เห่าเห่าเห่าดูมันเห่านะ เห่าเล่นน้ำเห่าไปไหนมาแซกเดี๋ยวหาลงแล้ว เอาละเอาละ แซกมา ไปมอมอืม นู่นขอย่าสิหายเห็นลางๆแล้วหมอกเริ่มเปิดนะ ตอนนี้หนึ่งโมงกว่าๆครับผม ไปไม่ ไม่
มาหาเราไม่ได้ก็หัดการ
อะไรมีอะไรนั่นนะฮะ มีอะไร มีอะไรกันนะมีอะไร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  ดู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  มีอะไรอ่ะ ไปดูไปดูมองไปดูเข้าไปดู ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ครับสวัสดีครับ